นี่ตะวันแดงดูว่าแน่นเหลือเกินครับวันนี้นะแทงซ้ายแทงขวาครับแทงแล้วก็ไม่ตีครับ นี่ครับเพชรนาวันนี้ เจอเจอโจทย์ยากนะครับเพชรนาครับ ต้องกล้าเลยครับเพชรนาอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าเข้าถ้ำเสือแล้วครับ เข่าโอ้ศอกมาพอได้ครับ หมัดศอกเท่านั้นครับเพชรนานะอาวุธสั้นนะนั่นแหละ โอ้ที่จะเปลี่ยนเกมแล้วก็พลิกสถานการณ์เลยครับแบบนี้เอาเข้าไปโดนสับศอกครับ ดูดูชุดนี้ครับใครตี คนละเม็ดครับเพชรนาพอได้ครับแทงด้วยเข่าซ้าย นี่ครับแทงซ้ายสองเม็ดเลย โอ้แต่ความสดความห้าวของตะวันแดงครับโดนเยอะครับแต่ไม่ยุบเลย มาชุดในเกมตั้งรับยังเข้ามาโอ้โห นะครับโดนศอกบวกหน้าสะบัดไปแล้วนะครับของตะวันแดงนะ ดูครับดูครับชุดนี้ โอ้โหต้องมารวบล่างเลย
บอกว่า ครับอย่ายุบอย่า
เอาละ ลมเปลี่ยนทิศทางหรือเปล่านะฮะ
เออ
ลูกตีลูกธนหดของเพชรนาครับ โอ้ดูขวางเสียบเข้าไป เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปครับ เจ้าบอกคุณนะเฮ้ ต่อยซ้ายสับศอกขวาต่อยมาซ้าย โอ้โหครับชุดนี้
รวบยันเออโอ้เด้ง เออดูครับเพล
โอ้ โห
เหลือเกินครับเพลเหลือเกิน
เจ้าพระคุณมา มาโอ้โหสับศอก
เออ จบ โอ้โหเออ
เสียบเท้าเอาแล้ว
เอา เออ
เอาแล้วครับอย่างนี้นะ จบแบบไหนครับ จะไปฝั่งไหนเอาเข้าไปโดนหมัดซ้ายครับ
ยังไม่แน่ ยังไม่แน่ครับ
ขวาของเพชรนาสับด้วยศอกขวา โอ้สับซ้ายเสียบเข้าไปเพชรนาแทงเข้าขวาเพชรนาแทงเข้าขวาครับ
ฮึบฮึบฮึบมาแล้วฮึบขึ้นมาแล้ว ฮึบขึ้นมา
โอ้ยป๊อก
ฮึบแต่ละลูกแต่ละดอกโอ้โห
ป๊อกสองป๊อกสาม เออ ตะแคงถังแล้วก็เป่าถังไปเลยครับ
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยครับมันไหมครับมันไหมพี่น้องมันไหมถ้ามันปรบมือให้หน่อย
ไป โอ้โห
โอ้
ไปกินน้ำก่อนครับกินน้ำก่อนนะ
ใคร ใครว่าไม่มันเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นแฟนมวยครับ
โอ้ ถ้าใครว่ามวยคู่นี้ไม่มันพรุ่งนี้ต้องไปโรงพยาบาลแต่เช้านะ
เอ่อ
ไปหายานะครับ
ใครดูมวยพวกนี้ก็ก็ต้องไปดูเจรียงดูเจรียง โอ้ ท่านนายกก็ยิ้มแล้วยิ้มอีกครับท่านนายกวันนี้ก็ไม่ต้องนอนนะนายก ขัดมวยได้ดีมากครับ
คน คนที่ยิ้มยิ้มหน้าบานแล้วก็จานดาวเทียมก็ต้องบุญชูพรหมบุตรนะ
นะครับ กับรองนายกครับเกียรติประกรณ์ก็ยิ้ม ยิ้มมากครับวันนี้ไม่กลับบ้านนะ
คนคนที่ไม่ยิ้มก็มีครับคนคนเล่นเสียนะครับ
น่าเครียดน่าเครียดอ่ะไม่แน่ครับคนนี้ไม่แน่อะไรเกิดขึ้นได้ครับ
เออ
เกิดขึ้นได้เสมอหมดคนนี้
อย่างผมกับจารีเมืองลิงถ้าเล่นเนี่ยหมดไปประมาณสองสองสองถุงปุ๋ยนะฮะ ทายคู่ไหนไม่ถูกสักคู่นะ
เออ คุณโชโรดีพลิกแล้วแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานที่ลำดวนวันนี้กับพลิกหลายคู่เลยครับ
นี่ครับบรรยากาศแฟนมวยคึกคักมากมายครับ
โอ้ถ้าเล่นจากเมื่อวานมาถึงวันนี้ก็คงจะห้าแสนแล้วครับขั้นต่ำนะกับจารินะ
ครับ
สนามมวยชั่วคราวอำเภอเขาสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์
อ่ะ ไผเป็นไผว่ากันไปยกเดียว
อ่ายกสุดท้ายแล้วครับน้องครับลงลงเลยครับหมดเวลาแล้วครับเชิญครับเชิญ
กุมภาพันธ์ หกหก
ชกแบบนี้นะครับโปรโมเตอร์บอกว่า
สิบ กุมภาพันธ์สองห้าหกหกครับ
ขอจองไว้เลยนะครับอยากจะจัดเพราะว่าไม่เอาเปรียบ
อ่า
ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดู
โอ้ ถ้าถ้าผมจะขอไปจัดบนชูเขาก็ห่วงนะ
โอ้ ครับเอ้าติดตามติดตามต่อไปครับยกสุดท้ายแล้วยกห้าชกเลยมาจัดไป ต่อยเตะตีรูดเลยเอาไงเอากัน
โอ้โห
เอา วัดกันเลยฮะอาวุธ
มาสิ คุณวรชัยเนี่ยเขาเขาไป มีเวรมีกรรมอะไรกับเขาเนี่ย ไปยืนโบกอยู่นะฮะ
ต้องฮึดต้องฮึดต้องฮึด ฮึดขึ้นมา
สับศอกสับ
สองก็ถือถอยดาน ไปได้เลย้
โอ ยไม่ว่ายกสุดท้ายเลย
เอากันให้มันสดๆครับ
เกมนี้ยังไม่ปิดนะ
อ่ายังครับยังยังเกมยังยังยังไม่ปิดครับยังเปิดก็โอเคโอ้โห โอ้เอา
มา
โอ้โห นี่
ถ้าไม่มีเชือกลอยไปถึงผู้บรรยายเนี่ยครับ
โอ้โห เอาแสงไม่แสงโอ้โห
เอาเอาโอ้โหโอ้
โอ้โหกับผวาทุกคนครับโอ้โห
ใครที่ โอ้เชียร์ พระปตาแดงและน้ำเงินนี่หัวใจหล่นไปถึงตาตุ่มเลยครับอย่างนี้นะ มาสิ มาสิกล้า โอ้โห โดนเนี่ยเอา หยุดหยุดเอาปล่อยมือน้องครับปล่อยมือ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 ครับ
โอ้โห ครับ เอาเดินให้สุดหยุดที่เสียงระฆัง เดินให้สุด
ใส่ใส่เข้าไปครับ
สุดกันไปเลย
ใส่เข้าไปครับน้อง
สุดกันไปเลยจัดไปเฮ้ตีไป จับกันแล้วเอ่อจะพูดกันแล้วครับบอกกันให้ เน้นๆให้ชัดเจน นี่
โอ้ จะไปไหนครับ
โอ้
ตรงนี้จะไปฝั่งไหนจะไปสุรินทร์หรือจะไปศรีสะเกษหรือจะไปเชียงใหม่
เออ มวย มวยทรงนี้ต้องให้เครดิตกรรมการ
มี มีหลายทางนะที่จะไปได้นะ
เอ อ ครับต้องให้เครดิต
สุรินทร์ก็ได้
เครดิตกรรมการ
ศรีสะเกษก็ดีเชียงใหม่ก็ได้นะฮะ
ต้องให้เครดิตกรรมการครับไปไหนเอ่ย
ไปไหนครับ
ไปที่สองไปที่สาม
จบที่ฝั่งไหนครับ
เออ เหลือเงิน
โอ้ ไม่ผ่านนะฮะ
หวยออกที่น้ำเงินนะครับน้ำเงิน
เออ
เพชรนานาเกียรติจาก
เพชรนานาเกียรติชัชนันตะวันแดงถือว่าโชคดีแล้วครับโชคดีแล้วนะครับวันนี้ก็โอ้